สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มาพบกันกับแอมอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะ แอมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานของเครื่องนี้เลย ageLOC Boost นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเปิดตัวปุ๊บนะคะ เกิดปรากฏการณ์นะคะโซเอานะคะ ภายในหนึ่งวันเลยนะคะ และเพื่อนๆหลายคนนะคะที่สั่งซื้อนะคะ เครื่องนี้ไปนะคะ แอมก็จะมาบอกวิธีการใช้งานเนี่ยอย่างละเอียดเลยนะคะ ทีนี้เลยนะคะ เรามาเข้าขั้นตอนกันเลยนะคะ ก็จริงๆแล้ว ageLOC Boost ของเรานะคะ มันคือเครื่อง boost หน้านะคะ เรานะคะใช้คือหลังล้างหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ใช้โทนเนอร์ก็ใช้เครื่องนี้หลังทาหลังเช็ดโทนเนอร์ไปแล้วนะคะ วิธีการใช้ทำยังไงนะคะ ตัวเครื่องของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็แค่ทำหน้าที่นะคะ สไลด์ขึ้นแบบนี้ อ่าเขาจะมีการสั่นแบบนี้นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บนะคะ เขาจะมีทรีทเมนต์แบบนี้มาให้นะคะ เราก็ทำการนะคะ บีบทรีทเมนต์นะคะ ลงไปนะคะ ที่ตัวเครื่องนะคะสามปั๊มนะคะ อ่า อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วทำไงอย่าเพิ่งกดอะไรเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ อันนี้คือแอมแต่งหน้าไปแล้วแต่ว่าสอนวิธีการใช้ให้ดูนะคะ แต่เวลาเราทำหลังล้างหน้านะคะ อ่าทำแบบนี้เกลี่ยก็คือแตะให้ทั่วเสร็จปุ๊บนะคะทำนี้เลย กดสไลด์ขึ้นอีกทีหนึ่ง อ่า ได้ยินไหมคะ เครื่องจะมีการสั่น สั่นเหมือนการเขาเรียกว่า เอ่อ เหมือนมือถือสั่นแบบนี้ค่ะ เราก็ทำการนะคะ ถูปาดขึ้นลงเบาไปแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ ข้างละหนึ่งนาทีนะคะ ครบทั้งสองข้างนะคะ ทั่วทั้งหน้าเนี่ยก็จะทำการเป็นคือจบสองนาที แค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องแบบว่าไป ลงน้ำหนักอะไรแรงเลย เครื่องเขาทำงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ และตรงไหนนะคะที่ลูกค้าต้องการเน้นนะคะ เช่นแบบมีรอยดำเราก็อาจจะวนแบบนี้ได้ค่ะ เวลาวนผิวหน้าเราต้องวนออกแบบนี้นะคะ ห้ามวนเข้าแบบนี้นะคะ หน้ามันจะหอยไหมคะ เราเน้นนำทำอะไรก็ตามวนออกปัดออกอย่างเดียวเลย เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง รอยดำนะคะ รอยฝ้ากระของเรานะคะ ก็จะจางเลยนะคะ ในเจ็ดวันนะคะ นี่แอมมีสอนวิธีการใช้ อ่า แค่นี้ค่ะ นี่หมดเวลามันก็จะปืดปืดคือหมดเวลานะคะ ไฟนะคะก็จะเป็นหน้าจอไฟแบบค้างแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็บีบอีกสามปั๊มนะคะ แล้วก็เกี่ยนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็แค่เลื่อนขึ้นอีกหนึ่งรอบ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ จนครบขั้นตอน แค่นี้นะคะ ก็คือเสร็จสรรพแล้วนะคะ ใช้ง่ายแค่นี้เองนะคะ สองนาทีนะคะ ปรนนิบัติผิวได้เองแบบที่บ้านนะคะ ทำเสร็จก็เกลี่ยครีมนะคะ ให้ซึมไปให้ทั่วนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็บำรุงครีมที่เรามีอยู่นะคะ ทาเซรั่มนะคะ day cream night cream ได้เลยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ เราจะสามารถนะคะ ใช้วันละครั้ง หรือใครจะสะดวกใช้วันละสองครั้งก็ได้นะคะ ก็คือเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เขาอะค่ะแบตเอ่อแบตเขาจะหมดนะคะ เราก็แค่ดูตรงเอ่อไฟตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นหน้าจอสีส้มๆนะคะ แปลว่านะคะให้เรานะคะเตรียมชาร์จแบตเขาได้แล้วนะคะ โอเคเลยนะคะ วิธีการใช้ง่ายๆแบบนี้นี่เองนะคะ แล้วเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆ แอมจะมาอัปเดตให้ดูวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย